คุณผู้ชมในพื้นที่ตอนนี้มีการจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเหตุระเบิดแคมป์คนงานก่อสร้างเจ้าแม่กวนอิมในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเพราะนอกเหนือจากสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนใต้มีประเด็นอื่นที่แอบแฝงกับเรื่องนี้หรือไม่ติดตามจากคุณสุพิชารัตนะนะครับรายงานมาจากจังหวัดสงขลาครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่ยังคงปิดกั้นพื้นที่โดยรอบรัศมี1 กิโลเมตรรอบๆพื้นที่สถานที่ก่อสร้างรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมในพื้นที่หมู่ที่1ตำบลปากบางสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นชุมชนใกล้เคียงนะคะเจ้าหน้าที่ระบุว่าอาจจะต้องมีการปิดพื้นที่ถึง90 ชั่วโมงซึ่งเป็นไปตามห้วงเวลาที่คนร้ายอาจจะมีการตั้งระเบิดเวลาล่วงหน้านะคะขณะเดียวกันค่ะจังหวัดสงขลาเองก็มีการตั้งศูนย์บัญชาการเพื่อรายงานข้อเท็จจริงนะคะเพื่อเป็นการป้องกันการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารจากเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะทั้งหมด3รายตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะแต่สิ่งที่น่าสร้างความหวั่นวิตกให้กับชาวบ้านก็คือเหตุระเบิดดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นถึง2รอบด้วยกันในช่วงเวลาเช้าตรู่คือประมาณ6 โมงเช้าแต่เนื่องจากยังอยู่ใน สถานที่ก่อสร้างซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะก็ยังไม่น่ากังวลใจนักกระทั่งในช่วงสายค่ะระเบิดรอบที่2เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ10 โมงระเบิดลูกที่3และ4ก็ตามมาซึ่งจุดที่เกิดเหตุก็คือบริเวณทางเข้าไปยังจุดเกิดเหตุแรกนั่นเองนะคะซึ่งรอบนี้เองค่ะทำให้คณะครูและนักเรียนจากจังหวัดยะลานะคะที่เดินทางมาเข้าค่ายลูกเสืออยู่ในพื้นที่รัศมี50 กิโลให้50 เมตรนะคะต้องหยุดกิจกรรมทั้งหมดและอพยพออกจากพื้นที่โดยทันทีค่ะ โดยประเด็นที่น่าตกใจนะคะก็คือว่านักเรียนที่เดินทางมาเข้าค่ายลูกเสือในวันนี้นะคะเพิ่งเดินทางเข้าไปในพื้นที่นะคะวันนี้เป็นวันแรกในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาค่ะซึ่งถือว่าเฉียดฉิวมากเพราะการใช้เส้นทางที่เข้าไปในค่ายลูกเสือดังกล่าวนะคะเป็นเส้นทางเดียวกับที่คนร้ายซุกระเบิดไว้นั่นเองค่ะ จากเรื่องนี้เองนะคะทำให้เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่สามารถที่จะไว้วางใจในสถานการณ์ได้จึงต้องมีการอพยพคุณครูและนักเรียนประมาณ150 คนค่ะไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก่อนนะคะ และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็เข้ามาบัญชาการที่ศูนย์บัญชาการรายงานเหตุการณ์นะคะเพื่อให้รายงานข้อเท็จจริงที่ถูกต้องที่สุดเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าก่อนหน้านี้พื้นที่ที่มีการก่อสร้างรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมซึ่งอยู่ในพื้นที่ของ4อำเภอรอยต่อสงขลานี้ก็จริงอยู่ค่ะเนื่องจากเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมแต่ว่าชุมชนชาวบ้านที่อาศัยอยู่โดยรอบค่ะเป็นชุมชนชาวบ้านมุสลิมนั่นเองค่ะซึ่งก็มีการคัดค้านการก่อสร้างมาอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้เจ้าหน้าที่เองก็กังวลใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ยืนยันนะคะว่ามีการดูแลพื้นที่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดแล้วค่ะลองฟังเสียงค่ะ
เดชนะครับเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะเข้าลึกมาข้างใน ตรงนั้นเนี่ยจากการประเมินของผู้เกี่ยวข้องเนี่ย ในแคมป์คนงานเนี่ยมีคนงานนี่อยู่ประมาณ60 คน ตอนนี้นะคนงานทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้เคลื่อนย้ายออกมาจากในพื้นที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในส่วนของในรัศมีอีกประมาณ1 กิโลก็จะมีเด็กนักเรียนที่มาเข้าค่ายนะครับจากจังหวัดยะลาก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณสัก100 กว่าคน ตอนนี้ก็ทางหน่วยทหารก็ใช้รถ เกราะลำเลียงนะครับก็ได้เคลื่อนย้ายออกจากในพื้นที่ก็ทุกอย่างตอนนี้ก็ในรัศมีที่เกิดเหตุและรัศมีโดยรอบนี่ก็คิดว่า เราได้เคลียร์พื้นที่เป็นที่เรียบร้อย แต่เพื่อความไม่ประมาทนะครับ มันจะมีในเรื่องของความที่จะต้อง ถ่วง คือใช้เวลาประมาณสัก90 ชั่วโมง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ให้พ้นเวลานี้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ณจุดเกิดเหตุก็คงจะต้องปิดกั้นไว้ระยะหนึ่ง เอาให้พ้นระยะเวลาที่ปลอดภัยที่สุด
ค่ะคุณธีวัฒน์ค่ะท่านผู้ชมค่ะแม้ว่าสถานที่เกิดเหตุที่เป็นสถานที่ก่อสร้างรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมยังคงไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ค่ะแต่เชื่อหรือไม่คะว่าพื้นที่ใกล้เคียงในสถานที่ก่อสร้างค่ะชาวบ้านก็เริ่มได้รับผลกระทบนะคะโดยเฉพาะเศษสะเก็ดระเบิดค่ะในพื้นที่เจ้าหน้าที่ยังคงรอให้ EOD และพิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บข้อมูลนะคะว่าระเบิดที่คนร้ายใช้นั้นเป็นระเบิดชนิดไหนแต่ที่แน่ๆค่ะในพื้นที่ชุมชนของชาวบ้านที่อยู่โดยรอบนะคะประมาณ 300-500 เมตรค่ะจะเห็นเลยค่ะว่าจะมีเศษซากของวัตถุระเบิดหรือว่าสะเก็ดระเบิดนะคะที่ล่องลอยนะคะจากจุดเกิดเหตุมายังบ้านเรือนของชาวบ้านค่ะสิ่งนี้ที่เจ้าหน้าที่บอกว่า เจ้าของบ้านเองนะคะได้มีการแจ้งให้กับทางผู้ใหญ่บ้านได้ทราบนะคะว่ามีเศษซากของสะเก็ดระเบิดมาตกในจุดนี้แล้วก็มีการปิดกั้นพื้นที่ไว้เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบจากการที่เราดูผิวเผินตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่า สิ่งที่เราเห็นว่าร่องรอยจากตรงนู้นนะคะประมาณ300 เมตรค่ะมาตกตรงนี้นี่เป็นเศษเหล็ก เท่าที่มีการพูดคุยกับชาวบ้านบอกว่าตรงนี้คล้ายกับเป็น ถังออกซิเจนหรือว่าถังแก๊สที่มีการใช้ในการเชื่อมในโรงงานอุตสาหกรรมประมาณนี้นะคะน่าจะเป็นจุดนั้นแต่ถามว่าจะมีเกี่ยวข้องกับการนำไปเป็นวัตถุประกอบระเบิดหรือเปล่าอันนี้ต้องรอให้เจ้าที่มาตรวจสอบนะคะแต่ทีนี้ก็จะชี้ให้เห็นค่ะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลายฝ่ายมองว่า นี่เป็นเรื่องของสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่หรือมีประเด็นอื่นแอบแฝงสิ่งนี้เองค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เจ้าหน้าที่เองจึงต้องมีการตั้งศูนย์บัญชาการรายงานสถานการณ์เพื่ออะไรคะเพื่อรายงานข้อเท็จจริงให้ทราบค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะชุมชนในพื้นที่ที่นี่เป็นพี่น้องชาวไทยมุสลิมก็จริงอยู่ค่ะแม้ว่าจะมีการคัดค้านแต่เชื่อหรือไม่คะสอบถามชาวบ้านค่ะที่นี่ยืนยันนะคะไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดหรืออาจจะใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้ แต่ทุกคนไม่มีใครคาดคิดหรือมีเจตนาที่จะไปสร้างเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเพราะถ้าหากว่ามีการดำเนินการเรื่องนี้ก็จะทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบ แต่สิ่งที่ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันคือ เรื่องของมือที่3ที่จะเข้ามาสร้างความปั่นป่วนสร้างความแตกแยกให้กับชุมชนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ เพราะอย่างที่บอกเขาว่าสังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึง4อำเภอรอยต่อสงขลาเทพาจะนะสะบ้าย้อยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เฝ้าระวังทำให้หลายคนก็เป็นห่วงนะคะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจำเป็นที่ต้องมีข้อมูลข่าวสารที่เป็นข้อเท็จจริงเพื่อป้องกันฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยบิดเบือนข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะนี่ก็ให้เห็นถึงบรรยากาศล่าสุดนะคะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับคุณสุพิชารัตนะรายงานจากจังหวัดสงขลานะครับ